สวัสดีครับผมเตชินนะครับ ปีนี้ผมก็อายุ 18 ปีแล้วครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่ผมจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
สุชาติพรรคไทยใหม่เบอร์2อย่าลืมเลือกด้วยนะครับ เบอร์2นะเบอร์2เบอร์2นะครับ อย่าลืมเลือกด้วยนะ เบอร์2นี่ค่าขนมอย่าลืมเลือกเบอร์2ด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ <sighs> นี่เราต้องเลือกแล้วจริงๆเหรอ เบอร์3ก็ดีนะ แต่รู้สึกว่าเบอร์1นี่ชอบมากกว่า แต่เบอร์2เขาก็เพิ่งให้เงินเราไปเองนะ <sighs>
เปิดแมสด้วย โอเคเซ็นชื่อตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะเชิญด้านนู้นได้เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อย่าให้มันซื้อเสียงนะลูก ทำในสิ่งที่ถูก
อย่าให้มันซื้อเสียงเรานะลูก เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เงินซื้อเราไม่ได้นะ
เอาวะ งั้นเราต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง
สรุปผลคะแนนการเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2565 ผู้ที่ชนะการเลือกตั้งตกเป็นของ สุชาติ บุญเหลือ พรรคไทยใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ